สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนบรรยากาศดีๆนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทำเลที่สวยงามมาพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติสุดๆค่ะทุกท่าน ร่มรื่นนะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้มากมายเลยค่ะ และมีผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านสวนนะคะ แปลงนี้กำลังออกผลผลิตกันแล้วค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ บ้านสวนสาริกาจังหวัดนครนายกค่ะแปลงนี้นะคะ พร้อมกับบ้านไม้ทั้งหมด 3 หลังเลยค่ะ อยู่บนพื้นที่ 1 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวานะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์และแอร์ให้ด้วยค่ะ 2 เครื่องนะคะแอร์ราคา 5,500,000 บาทค่ะ บ้าน 3 หลังนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถนัดชมแปลงจริงได้ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ จะโทรไปก็ได้นะคะ หรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยก็ได้ค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ อยู่แบบบ้านสวนก็ดี หรือว่าจะเปิดเป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และทำเลที่สวยงามด้วยนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว แปลงนี้นะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อค่ะ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะทุกท่าน ถูกใจยังไงสามารถนัดชมแปลงจริงได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ